สนุกคิดเรียนวิทย์กับครูฝน
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ในวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องแรงลัพธ์กันต่อเลยนะคะ แต่ว่าให้นักเรียนนะคะนำหนังสือนะคะ เรียนวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ ให้เปิดไปที่หน้า เจ็ดสิบสาม แล้วดูในหนังสือไปพร้อมๆกับคุณครูนะ ดูในหนังสือจะได้ไม่เสียสายตานะคะ ดูในหนังสือไปด้วยนะ เรียนไปพร้อมๆกัน อ่ะ ในหน้า เจ็ดสิบสาม นะคะ แรงลัพธ์เป็นผลรวมของแรงหลายแรงที่กระทำต่อวัตถุเดียวกัน ซึ่งการหาแรงลัพธ์จะต้องพิจารณาจากขนาดและทิศทางของแรงที่มากระทำต่อวัตถุนั้น โดยผลของแรงลัพธ์ที่เกิดขึ้นจะมีสามกรณีดังนี้ นักเรียนฟังก่อนนะ คำว่าขนาดและทิศทาง ขนาดหมายความว่าขนาดมาก ขนาดน้อย ขนาด ยี่สิบ นิวตัน ขนาด สามสิบ นิวตัน อันนี้คือขนาด ส่วนทิศทางคือมาจากทิศซ้าย มาจากทิศขวา หรืออาจจะบอกว่ามาจากทิศตะวันออก มาจากทิศตะวันตก อันนี้คือความหมายของคำว่าทิศทาง และความหมายของคำว่าขนาดนะ ซึ่งเราจะต้องพิจารณาจากขนาดและทิศทางนั่นเอง เดี๋ยวเรามาลองทำข้อสอบ ก่อนเรียนกันก่อนนะ มีข้อสอบมาให้สามข้อนะคะ ข้อแรกถามว่า การหาแรงลัพธ์ต้องพิจารณาจากสิ่งใด อ่า ที่พิจารณาจากสิ่งใดเมื่อกี้เพิ่งอ่านให้ฟัง ข้อหนึ่ง จำนวนวัตถุที่ถูกแรงกระทำ ข้อสอง จำนวนแรงที่มากระทำ ข้อสาม รูปร่างและ อ่า รูปร่างของวัตถุที่แรงไปกระทำ ข้อสี่ ขนาดและทิศทางของแรงที่กระทำต่อวัตถุ ถ้าจะหาแรงลัพธ์ต้องพิจารณาจากสิ่งใดเมื่อกี้เพิ่งพูดไปเลยก็คือ ต้องพิจารณาจากขนาดและทิศทางของแรงที่กระทำต่อวัตถุนั่นเองถูกต้องนะคะ แรงลัพธ์เป็นผลรวมของแรงหลายแรงที่กระทำต่อวัตถุเดียวกัน ซึ่งการหาแรงลัพธ์ต้องพิจารณาจากขนาดและทิศทางของแรงที่มากระทำต่อวัตถุนั้นนั่นเอง ต่อไปมีอีก อ่า ถามอีกนะว่า รถลากจูงออกแรง หนึ่งพัน นิวตัน ลากรถที่ตกหล่มโดยเจ้าของรถช่วยออกแรง หนึ่งร้อย นิวตัน ผลักท้ายรถเนื่องจากเครื่องยนต์ไม่ทำงาน ทำให้ลากรถขึ้นจากหล่มได้พอดี เจ้าของรถ อ่ะ ถ้าเจ้าของรถไม่ช่วยออกแรง ผลักรถที่ตกหล่ม รถลากจูงต้องออกแรงเท่าใด จึงสามารถลากรถขึ้นจากหล่มได้ เขาบอกว่า รถลากจูงเนี่ย ออกแรง หนึ่งพัน นิวตัน เพื่อลากรถที่ตกหล่ม โดยเจ้าของรถเนี่ยก็ช่วยออกแรงด้วย หนึ่งร้อย นิวตัน อ่ะฟังกันดีนะ รถมันตกลงไป แล้วก็มีรถลากจูงมา มาดึงรถคันนี้ ซึ่ง รถคันเนี้ย มันตกหล่มใช่ปะ รถลากจูงเนี่ยออกแรง หนึ่งพัน นิวตัน แล้วก็มีเจ้าของรถเนี่ยช่วยผลักท้ายรถอีก หนึ่งร้อย นิวตัน สองคนเนี่ยทั้งรถลากจูงและเจ้าของรถเนี่ย ผลักรถไปทางเดียวกัน เพื่อให้รถมันขึ้นมาจากหล่มได้ สองคนเนี่ยทั้งรถลากจูงและเจ้าของรถเนี่ยออกแรงทั้งหมดรวมกันคือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นิวตัน ถึงจะสามารถ ดึงรถเนี่ยขึ้นมาจากหล่มได้ แต่เขาถามว่าถ้าเกิดว่าเจ้าของรถเนี่ยไม่ช่วยออกแรงเลย ไม่ช่วยผลักเลย รถลากจูงเนี่ยต้องออกแรงทั้งหมดกี่นิวตัน ถึงจะสามารถดึงรถที่มันตกหล่มเนี่ยขึ้นมาได้ ก็ต้องใช้แรงเท่าเดิมก็คือว่าต้องใช้ อ่าขออภัย ก็ต้องใช้แรงเท่ากับแรงลัพธ์เมื่อกี้ เมื่อกี้ออกแรงรวมกัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย นิวตันใช่ไหม แสดงว่าถ้ารถ ลากจูงออกแรงเพียงแค่แรงเดียว ก็จะต้องออกแรง หนึ่งพันหนึ่งร้อย นิวตัน ถึงจะสามารถดึงรถตกหลุมนี้ได้ เพราะว่าถ้าเขาออกแรงเท่าเดิมคือออกแรง หนึ่งพัน นิวตัน เขาจะไม่สามารถลากรถขึ้นมาได้ ดังนั้นเขาต้องออกแรง หนึ่งพันหนึ่งร้อย นิวตัน เขาถึงจะสามารถลากรถขึ้นมาได้นั่นเอง ข้อนี้อ่าถูกต้องนะคะ ก็คือว่ารถลากจูงเนี่ยต้องออกแรงเพิ่มขึ้นอีกจากเดิมเนี่ยหนึ่งร้อย นิวตัน ก็คือ หนึ่งพัน บวก หนึ่งร้อย เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย นิวตัน ถึงจะจะลากรถขึ้นจากหลุมได้นั่นเองค่ะ ต่อมาข้อสอบข้อสอบข้อสุดท้ายของวันนี้นะคะ เขาถามว่า ภาพการแข่งขันลากวัตถุที่มีน้ำหนักและขนาดเท่ากันของผู้แข่งขันสองทีม ถ้าทีม เอ บี ซี ถ้า เอ บี ซี ของทีมที่หนึ่ง ออกแรงคนละ ห้าร้อย นิวตัน จึงทำให้วัตถุเริ่มเคลื่อนที่ ผู้แข่งขันทีมที่สอง ต้องออกแรงอย่างน้อยกี่นิวตัน จึงทำให้วัตถุเคลื่อนที่ได้ อ่า คุณครูไม่มั่นใจว่า อ่ะ โอเค ขยายได้ นักเรียนดูภาพนะ คือมันเป็นการแข่งลากกันใช่ปะ ระหว่างทีมที่หนึ่งและทีมที่สอง เป็นการเอาเชือกเนี่ยมาผูกแล้วก็ดึงลากวัตถุ ทีเนี้ยทีมที่หนึ่งเนี่ยมันมีอยู่สามคน ชื่อ เอ บี ซี ส่วนทีมที่สองเนี่ยมีอยู่คนเดียว เขาเล่าให้ฟังว่า ทีมที่หนึ่งเนี่ยมีสามคน แต่ละคนออกแรง ห้าร้อย นิวตัน ถึงสามารถเคลื่อนวัตถุได้ แสดงว่าสามคนเนี่ยออกแรงคนละห้าร้อยนิวตัน สามคนแล้วก็เอาห้าร้อยมาบวกกันสามครั้ง ห้าร้อยบวกห้าร้อยบวกห้าร้อยก็ได้ หนึ่งพันห้าร้อย นิวตัน แสดงว่าต้องใช้แรง หนึ่งพันห้าร้อย นิวตัน จึงจะสามารถลากไอ้วัตถุก้อนนี้ได้ เขาก็ถามอีกว่า เอ้า แต่ทีม B มันมีคนเดียวนะ มันต้องออกแรงกี่นิวตัน วัตถุถึงจะเริ่มเคลื่อนที่ มันก็ต้องออกแรงให้ได้มากเท่ากับสามคนนี้รวมกัน ถ้าสามคนนี้ออกแรง หนึ่งพันห้าร้อย นิวตัน คนนี้คนเดียวก็ต้องออกแรงให้ได้ หนึ่งพันห้าร้อย นิวตัน ถึงจะทำให้วัตถุนี้เคลื่อนที่ได้ ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ สาม นั่นเอง ผู้แข่งขันทีมที่สองต้องออกแรงอย่างน้อยเท่ากับทีมที่หนึ่ง คือผู้เข้าแข่งขันทีมที่หนึ่งมีสามคน ออกแรงคนละห้าร้อยนิวตัน แรงทั้งหมดเท่ากับห้าร้อยคูณสาม เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย นิวตันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปเรียนกัน เราก็จะเข้าใจมากขึ้น อ่ะ วันนี้ อ่ะ เมื่อกี้บอกไปแล้วว่า กรณีนะคะ กรณีของการหาแรงลัพธ์เนี่ยมันจะมีสามกรณีด้วยกัน เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกรณีที่หนึ่งก่อน กรณีแรกนะคะ คือกรณีที่การออกแรงเนี่ยไปทิศทางเดียวกันนะคะ เป็นการเอาแรงมารวมกัน เดี๋ยวเรามาอ่านก่อนแล้วกันเนาะ ข้อหนึ่งเขาบอกว่าเมื่อมีแรงหลายแรงมากระทำต่อวัตถุที่อยู่นิ่งในแนวเดียวกัน และมีทิศทางเดียวกัน ค่าของแรงลัพธ์จะเท่ากับผลรวมของแรงทั้งหมด และแรงลัพธ์จะมีทิศทางเดียวกับแรงที่มากระทำต่อวัตถุ วัตถุจึงเคลื่อนที่ไปในทิศทางนั้นด้วยตัวอย่างเช่น เดี๋ยวขอใช้ปากกาก่อนนะคะ อ่ะ ในรูปก็คือมีเด็กชายสองคนเนาะ เขากำลังทำไมลูก คนที่หนึ่ง อันนี้คนที่สอง กำลังช่วยกันผลักตู้อยู่ เด็กชายสองคนผลักตู้ไม้ในทิศทางเดียวกัน แรงลัพธ์เท่ากับผลรวมของแรงทั้งสอง ก็คือว่าสองคนเนี่ยช่วยกันผลักตู้ไปทางเดียวกัน ก็คือผลักตู้ไปทางขวา ซึ่งแรงที่หนึ่งก็คือเด็กชายคนที่หนึ่งเนี่ยออกแรง สี่สิบ นิวตัน ตรงนี้นะ ออกแรง สี่สิบ นิวตัน ส่วนเด็กชายคนที่สองออกแรง ยี่สิบ นิวตัน เห็นไหมว่าเขาออกแรงไปทางขวา ดังนั้นนักเรียนสังเกตดูลูกศรค่ะ ลูกศรก็จะชี้ไปทางขวา อ่ะทั้งสองคนเลยส่วนคนแรกเขาออกแรงมากกว่าคนที่สองใช่ไหมลูกศรเขามันก็จะเป็นไงลูกลูกศรมันก็จะยาวกว่าเป็นการบ่งบอกว่าแรงมันมากกว่านะ อ่ะลูกศรลูกลูกแรกเนี่ยแรงที่หนึ่งเนี่ยลูกศรจะยาวกว่า ยาวกว่าลูกศรแรงที่สองเป็นการบ่งบอกว่าแรงที่หนึ่งมันมีค่ามากกว่าแรงที่สองซึ่งมันก็จริงเพราะเขาบอกไปแล้วว่าแรงที่หนึ่งมีค่าสี่สิบนิวตันส่วนแรงที่สองมีค่ายี่สิบนิวตันนั่นเอง ทีนี้แรงลัพธ์คืออะไรแรงลัพธ์คือเอาทั้งขนาด ก็คือเอาขนาดสี่สิบกับขนาดยี่สิบเนี่ยมาบวกกันได้แรงลัพธ์เป็นขนาดหกสิบนิวตัน เอาขนาดของแรงมาบวกกันได้หกสิบนิวตันเกิดจากยี่สิบบวกกับสี่สิบแล้วนอกจากจะเอาขนาดมาบวกกันแล้วยังเอาทิศทางมาบวกกันด้วยทิศทางคืออะไรทิศทางคือทางขวาสองคนนี้ออกแรงไปทางเดียวกันออกแรงไปทางขวาดังนั้นสุดท้ายแล้วแรงก็ต้องวิ่งไปทางขวาเป็นการ เสริมแรงกันนั่นเอง สุดท้ายแรงก็จะไปทางขวาอันนี้เป็นเรื่องของทิศทางนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดู วิธีการหาแรงลัพธ์ข้างล่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ หาแรงลัพธ์กันจาก กรอบสีม่วงข้างล่างนี้เนาะนักเรียนดูในหนังสือได้เลยนะคะ วิธีการหาแรงลัพธ์ก็คือเอาแรงที่หนึ่งนะคะบวกกับแรงที่สองนะคะขนาดของแรงที่หนึ่งบวกกับขนาดของแรงที่สองจะเท่ากับขนาดของแรงลัพธ์แรงที่หนึ่งมีค่าสี่สิบนิวตันแรงที่สองมีค่ายี่สิบนิวตันสี่สิบกับยี่สิบบวกกันได้หกสิบนิวตันดังนั้นขนาดของแรงเท่ากับหกสิบนิวตันแล้วทิศทางล่ะทิศทางก็คือลูกศรชี้ไปทางเดียวกันชี้ไปทางขวาลูกศรแรกก็ชี้ไปทางขวาลูกศรที่สองก็ชี้ไปทางขวาดังนั้นรวมกันแล้วก็คือชี้ไปทางขวาแล้วก็มีขนาดเป็นไงลูกยาวกว่าเดิมนะคะคำตอบนะคะก็คือข้างล่างนี้วัตถุเคลื่อนที่ไปทางขวาด้วยแรงลัพธ์หกสิบนิวตันนั่นเอง วัตถุเคลื่อนที่ไปทางขวาด้วยแรงลัพธ์ขนาดหกสิบนิวตันนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะคะจาก PowerPoint กันค่ะ อ่ะ กรณีแรกเนาะก็คือ แรงสองแรงขึ้นไปจะมีกี่คำว่าแรงสองแรงขึ้นไปหมายความว่าจะมีกี่แรงก็ได้เป็นสิบ สิบแรงก็ได้สิบคนช่วยกันผลักตู้ก็ได้ แรงสองแรงขึ้นไปมีทิศทางเดียวกันมากระทำต่อวัตถุเดียวกันค่าของแรงลัพธ์จะเท่ากับผลรวมของแรงทั้งหมดและแรงลัพธ์จะมีทิศทางเดียวกับแรงที่มากระทำต่อวัตถุ อ่าเหมือนข้อนี้ก็คือเอาแรงที่หนึ่งกับแรงที่สองมาบวกกันแล้วแรงมันก็ไปทางขวาเหมือนกันสุดท้ายแล้ววัตถุก็จะต้องเคลื่อนที่ไปทางขวานั่นเองค่ะ ก่อนที่จะจบคลิปวิดีโอนี้นะคะเดี๋ยวเรามารับชมวิดีโอการหาแรงลัพธ์กันนะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะ เราก็จะมาเรียนการหาแรงลัพธ์นะคะ ในกรณีที่หนึ่งกัน ซึ่งมันมีทั้งหมดสามกรณี เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าเราจะมาเรียนการหาแรงลัพธ์ในกรณีที่สองและสามกันเนาะ สำหรับในวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ